เกาะสมุยเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวนานาชาติ ด้วยเกาะสมุยมีความงดงามของธรรมชาติทางทะเล และมีบรรยากาศที่ดีตลอดทั้งปี จึงมีชาวต่างชาติจำนวนมากเข้ามาท่องเที่ยวและพักอาศัยอยู่ถาวร ทำให้ในเกาะสมุยมีโรงเรียนนานาชาติหลายแห่ง มีสถานประกอบการทางธุรกิจของชาวต่างชาติจัดตั้งขึ้นมากมาย จึงมีการนำเข้าแรงงานต่างด้าวจำนวนมากมาทำงานในเกาะสมุย แม้ในภาวะการแพร่ระบาดของโรคโควิด แต่ในเกาะสมุยก็ยังคงมีชาวต่างชาติ และแรงงานต่างด้าวอาศัยอยู่มากมาย โรงพยาบาลเกาะสมุยเป็นโรงพยาบาลทั่วไปที่มีศักยภาพในการให้บริการระดับทุติยภูมิ ต้องรองรับและให้บริการผู้ป่วยชาวต่างชาติ และแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ รวมถึงผู้ป่วยที่ส่งต่อมาจากเกาะพะงันและเกาะเต่า ด้วยจำนวนผู้ป่วยชาวต่างชาติ และแรงงานต่างด้าวที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทีมแพทย์และพยาบาลต้องรับมือกับปัญหาที่รอรับความช่วยเหลือของผู้ป่วยกลุ่มดังกล่าวเป็นปริมาณมาก ทางโรงพยาบาลเห็นถึงปัญหาจึงได้จัดตั้งศูนย์บริการสุขภาพชาวต่างชาติขึ้นมาในปีพ.ศ. 2555 ด้วยวิสัยทัศน์ที่จะให้บริการที่ดีขึ้น สามารถตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ รวมทั้งยังสร้างผลประโยชน์ให้แก่โรงพยาบาล ด้วยการเปิดบริการเคลมประกันกับบริษัททั้งในประเทศและต่างประเทศ และสร้างแนวทางการจัดเก็บค่ารักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพทางศูนย์ได้ขับเคลื่อนการทำงาน โดยอาศัยการประสานความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม กับบุคลากรทางการแพทย์ และทีมสนับสนุนอื่น ๆ ในโรงพยาบาล การดูแลผู้ป่วยชาวต่างชาติที่ประสบปัญหาระหว่างการท่องเที่ยวในต่างแดน หรือผู้ป่วยที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ ห่างจากครอบครัว และไม่สามารถช่วยตนเองได้ ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เช่น ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว ตำรวจท่องเที่ยว อาสาสมัคร เครือข่ายโรงพยาบาลเอกชน ที่จะระดมกำลัง และความรู้ความสามารถเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยได้กลับบ้าน หรือส่งตัวผู้ป่วยกลับประเทศอย่างปลอดภัย สร้างความน่าเชื่อถือในบริการรักษาพยาบาลของโรงพยาบาลเกาะสมุย ในกลุ่มผู้ป่วยชาวต่างชาติด้วยปัญหาของผู้ป่วยกลุ่มนี้มีมาก และมีความซับซ้อน ส่วนใหญ่มีปัญหาทางการเงิน ทีมจึงต้องวางแผนร่วมกับทีมบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อให้การรักษาที่มีประสิทธิภาพ ภายใต้ข้อจำกัดต่างๆ ทางศูนย์จึงได้ริเริ่มโครงการ Care and Share ขึ้นมาเพื่อให้เกิดการตื่นตัว ตระหนักถึงปัญหา มองเห็นปัญหา ในกลุ่มชาวต่างชาติ และชาวไทย เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการช่วยเหลือแบ่งปัน โดยการเปิดรับบริจาคสิ่งของ เพื่อใช้เป็นปัจจัยพื้นฐานของผู้ป่วย ขณะพักรักษาอยู่ในโรงพยาบาล เช่น ผ้าอ้อมสำเร็จรูป เครื่องใช้ส่วนตัว เป็นต้น โรงพยาบาลเกาะสมุยมีความพร้อมที่จะให้บริการและรองรับผู้ป่วยชาวต่างชาติ แรงงานต่างด้าว ให้สอดคล้องไปกับแผนยุทธศาสตร์พัฒนาประเทศ เพื่อให้แผนบรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์
โรงพยาบาลเกาะสมุยมีความจำเป็นที่จะต้องให้บริการนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเกาะสมุย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะเพื่อช่วยดูแลชาวต่างชาติให้ครบวงจร ทั้งการติดต่อใช้ภาษาที่แตกต่างจากภาษาไทย รวมทั้งการให้บริการ การ ดูแลเรื่องของการเงิน รวมทั้งการที่จะดูแลติดต่อสถานทูตหรือกงสุล เพราะฉะนั้นการที่เรามีศูนย์บริการนักท่องเที่ยว สามารถช่วยโรงพยาบาลทั้งเรื่องของการให้บริการ การเงิน และการติดต่อกับส่วนราชการต่างๆ ขอบคุณครับ
ศูนย์บริการสุขภาพชาวต่างชาติ ตั้งอยู่บริเวณชั้น 1 อาคารผู้ป่วยนอก เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ
สวัสดีค่ะ เราพร้อมให้บริการอยู่ที่ห้องเบอร์ 10 ค่ะ